พู้น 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 เห็นบ่
โอ๊ย
เป็นหยังล่ะ
หนามปัก พุ่นบักใหญ่พุ่น พุ่นน่ะ
เอาให้เปล่า เอามือ
ไปเร็วๆ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับบ่าวยุทธครับผม ทางช่องหากินง่ายๆ สไตล์ลูกอีสานครับ ก่อนจะไปชมคลิปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวยุทธพาไปหาหยัง ตามเบิ่งนำกันเลยครับผม ฮอดแล้วครับผม หากินไร่เก่าครับมื้อนี้ ป่าหน่อไม้ครับ ยาวแล้ว โอ้ ยาวแล้วครับผม พุ้น พุ้นครับผม หน่อหนึ่ง มันยาวแล้วครับ พุ้นครับ หน่อหนึ่งครับ เดี๋ยวมีมีดขึ้นไปเอาครับ นี่ครับผมเนาะ หม่องหัวมีมีดครับผม นั่นๆ เห็นอยู่เนาะครับ ระวังตกเด้อ
นี่เหรอ
เอามา ลงมาเลย นี่ครับผม ยาวเติบแล้วครับ เห็นอยู่เนาะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปหักเอาครับผม พี่น้องครับ เมื่อกี้เห็นแต่หน่ออันยาวๆ ครับผม บัดนี้บัดขึ้นมาถึงแล้วเห็นอีกครับผม นี่ครับผม นี่ครับ หน่อใหญ่อยู่ครับ นี่ครับผม นี่ หน่อใหญ่ครับผมเนาะ หักเอาเลยครับ นี่ครับ โอ้ หักมันได้หน่อยครับ ต้องเอามีดตัดเอา มีเอามีดไว้เนี่ย หักเอา มันบ่ได้ก้นมัน
อันนี้บ่ล่ะ บอกแล้ว
เอามีด เอามีด ยังครับผม ยังมีอีกครับ ยังมีอีก หน่อเมื่อกี้หักเอามันได้หน่อยครับ เดี๋ยวต้องเอามีดตัดเอาครับผม ยังมีอีกหน่อหนึ่งครับผม ทางในครับ นี่ครับผม
พี่ยุทธ
เห็นอยู่เนาะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวไปครับ ได้แล้วครับ สีครับผม ได้หน่อรุ่นนี้จัก 10 หน่อก็พอแล้วครับมื้อนี้ ไปครับผม ไปเบิ่งกออื่นครับ เดี๋ยวผมหน่อยาวครับผม เดี๋ยวบ่าวยุทธสิให้พี่น้องเบิ่งครับผมว่าเป็นหยังหน่อยาวมันจั่งค่อยบ่เป็นตาเอาครับ นี่ครับผม มันเป็นป่องแล้วครับ นี่ครับผม หน่อไม้เกาหลีกันยาวแล้วเป็นจั่งซี้เลยครับผม บ่เป็นตากินครับ นี่ครับ พูดถึงถ้าจะเอาก็เอาได้อยู่ครับผมเนี่ยนะครับ ไปแล้วนะครับ เอาไปเผา เอาไปแกงได้อยู่ครับ แต่มันก็ มันหลายอยู่ครับผม เลือกเอาแต่หน่องามๆครับ นี่ครับผม เป็นแบบนี้ครับผม แกงแซ่บครับ แบบนี้ก็ถือว่ายาวแล้วครับผม หน่อนี่ครับแม่นมาเห็นเร็วกว่านี้ก็สิดีกว่านี้ครับผม นี่ครับหน่อหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาไปแกงได้ครับ
พี่ขอยืมมีดหน่อย
ไหน หน่องามบ่เบิ่งแหน่ ถ่ายเบิ่งแหน่
นี่
โอ้
แน่น นี่อีกหน่อหนึ่ง
นี่ครับผม หาเอาแต่หน่อแบบนี้ครับ หาเอาแต่หน่ออันกำลังขึ้นจั่งซี้ครับผม จั่งค่อยแกงแซ่บครับ หน่อยาวแล้วมันเป็นป่องมาแล้วครับ นี่ครับผม
มีอีกหน่อหนึ่ง
หุ่นครับผม ข้างในมีอีกครับ ตาดีครับผม สายหากินครับ นี่
ตาดีได้
นี่
ตาร้ายเสีย
ระวังหนามเด้อ
ขอมุดเด้อ
มุดเข้าไปเลย จกเอาลึกๆ นั่น หักจ้อย
โอ๊ย
คือหยังล่ะ
หนามปัก ดูสิ ว้าย
ครับผม เห็นอยู่แล้วครับ เขาไปเอาครับ นี่ครับผม หน่อหนึ่งครับ ออกแล้วครับ บ่ใหญ่ปานใดครับผม พอได้แกงครับ นี่ครับ ครับผม นี่ครับผม เกิดสวนผักก็จะสับถิ่มครับ เกาหลี ครับผม ก็ต้องเอายาวครับ เลื่อย เดี๋ยวเลย เลย
นี่พี่ยุทธ
นี่หน่อหนึ่ง
พุ้นอีกหน่อหนึ่งข้างหน้านู้น ขวามือพี่ยุทธน่ะ
สองมาเนี่ยนี่ มานี่ นี่ นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง น้อยๆ แกงครับผม นี่หน่อหนึ่งครับพี่น้อง
นี่อีกหน่อหนึ่ง สองหน่อติดกันเลย
พี่ผมนี่ หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง
ว้าย พี่เบิ่งหน่อนั่น พุ้น เห็นบ่
เห็น
สองหน่อเลยพุ้น
มีหลาย
พุ้นอีกหน่อหนึ่งข้างหลังพุ้น บักใหญ่พุ้น พุ้นน่ะ
เอาให้เปล่า เอามือ
ไปเร็วๆ ตามมาค่ะ มาเอาหน่อนี่ก่อน นี่หน่อหนึ่ง
ไปแล้ว ไปแล้ว เข้าป่าไปแล้ว งูมันผิดหรอกครับ มาก็มา มาหน่อไม้เฮาต่อครับผม นี่ นี่ครับผม ไงครับ นี่ เอาให้ไหนก็ได้กินอย่างนั้นครับผม หนามันออกครับ หายครับ ครับผม ขาวจั๊วะเลยครับ
ตัดปลายมันออกเลยพี่ยุทธ
แล้วก็ไปตัดแต่งอีก อีกหน่อหนึ่ง นี่ครับผม ก้อนหิน ขาวจั๊วะ
ไป ตามไป
พูน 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 เห็นปะ ใหญ่เลย กดครับผม
หยุด หน่อใหญ่ไปเอา
ไหน
นู่นไง
โอ้ มานะก็บ่เห็น
โอ้ หน่อบักใหญ่เลย ขามมาได้จังใด
โอ้
อุ๊ย เหี่ย
เหี่ยยัง หน่อน้อย
อุ้ย หน่อน้อยเต็มเลย นี่หน่อ
หน่อน้อย
นี่อีกหน่อหนึ่ง มาอีกหน่อหนึ่ง พี่ยุทธมานี่ นี่ นี่ นี่อีกหน่อหนึ่ง ใส่มือหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง อันนี้หน่อนี้ก่อน อุ้ย
ขี้เข็บ
โอ้ย
ตกใจ ตกใจ ขี้เข็บ
หมด ข้างหลังอ่ะ ใส่มือ เห็นไหม เอาปลาออกเนี่ย
หนักบ่
ไม่จ้ะ นู่นนู่นข้างหลังอีกหน่อหนึ่ง นี่
เอ๊ะ
นี่ไง ดูหลังตีนหนูก็ยอไงเบิดแล้ว
ยาวหมดแล้ว ยาวหมดแล้ว
บ่ต้องไปดอกมั้ง ค่ำหรอ
นี่
ทางผุ้นมันสิมีหน่ออยู่เด้อ
นี่ แม่นไป
ว่า
ออกมาแล้วนั่น เอาแต่มันแปน
หยุดนี่เด้หน่อยาว สองหน่อเฮียงกันเลย เห็นบ่ นี่ ถือกลับมา
ครับผมเนาะ ผลงานมื้อนี้ครับผม โอ้นะผม
อะไรเนี่ย
<laughs> ว่าที่ว่าเอาไปพอกินแรงครับ เอาไปเอามามันกับเพื่อนด้วยกันครับมื้อนั้นเลยครับมื้อนั้น หลายๆกันครับ มื้อนี้มีแต่น้อยไงครับผม
นี่มันมืดก่อนเด้อ
ส่วนใหญ่ครับ
มืดก่อนมันมองบ่เห็น
ตะเวนก็เริ่มมืดแล้วครับผม บ่ได้เข้าไปข้างในครับผมข้างในยังมีอีกหลายครับมันมืดแล้วครับ เอาไปซ้ำนี่ครับผมนะ เดี๋ยวค่อยมาหาใหม่ครับ
หน่อน้อยๆเต็มอยู่เนาะ
เนี่ย ไปผมค้ำแล้ววะนี่ เราจะไปปอกเนาะ นี่ครับผม ไงเลยครับ นี่ครับผมในไลน์ครับ ก็คือเก่านะครับเนาะมือนี่พาพี่น้องมาหาพวกน้องมาอีกรอบที่สองของปีนี้แล้วครับ ในไลน์อยู่ครับผม ผู้ใดเบิ้งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บ่าวยุทธครับผม เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวยุทธ จะกลับแล้วครับผม กลับไปพร้อมน้องใหม่แล้วครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับนี้สวัสดีครับ นี่ลืมจกเลย